สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะครูต้อมนะคะก็จะพาเด็กๆทุกคนไปฟังนิทานกันค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีนิทานเรื่องเต่าทองจอมปด เรื่องโดยมลฤดีทองกอยภาพโดยรัติมันหงวิสุทธิกุลนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ ยามเช้าฟ้าสดใส ภายในสวนดอกไม้บาน เหล่าสัตว์สนุกสนานเล่นด้วยกันตลอดวัน เต่าทองตัวสีแดงยืนยิ้มแฉ่งแสนสุขสันต์ ปีกแข็งวาวเป็นมันบนปีกนั้นมีจุดดำ
เช้าวันนี้อากาศสดใส ฉันมีความสุขจังเลยลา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  เจ้ากระต่ายน้อยเรามาเล่นกันเถอะ ลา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 อุ้ยเราชวนเพื่อนไปอีกดีกว่า
ดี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 สนุก
เจ้าแม่ไก่เรามาเล่นกันเถอะ ลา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  อุ้ยน้องแก้วน้องแก้ว ลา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 
เหล่าเพื่อนสัตว์ทั้งหลายยืนสบายริมบึงน้ำปีกเต่าทองแสนงดงามสะท้อนเงาในน้ำใส นกแก้วเห็นปีกสวยจึงถามด้วยความสนใจ เต่าทองจ๋าทำอย่างไรให้ปีกสวยได้อย่างนี้
เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสจังเลย
อุ้ยดูสิน้ำน่ะใสใส
ว้าว
ใสจริงๆด้วย
เจ้าไก่ไปเที่ยวกันเถอะไป
โอ้ยเราไปกันเถอะตรงนู้นดีกว่านะไปก่อนนะ บ๊ายบาย
ว้าวเจ้าเต่าทอง ทำไมปีกของเจ้าสวยจังเลยจ๊ะ
อุ้ยเจ้านกแก้วเจ้าอยากรู้ไหมว่าปีกของข้าสวยได้อย่างไร
อยากรู้จ้ะอยากรู้
เดี๋ยวข้าจะบอกเจ้านะสวยไหมล่ะ
เต่าทองรีบตอบไปทั้งที่ไม่รู้วิธี แกล้งเพื่อนก็สนุกดีเลยโกหกนกแก้วไป ง่ายนิดเดียวนกแก้วจ๋า เราใช้ชบาห่อตัวไว้ ติดเมล็ดงาอาบแดดไงแล้วจะได้ปีกสวยดี
ฮ่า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  ง่ายนิดเดียวเจ้านกแก้วข้าใช้กีบชบาห่อตัวไว้
ว้าวจริงเหรอจริงเหรอ
จริงสิแล้วข้าก็มีอีกอย่างหนึ่งนะข้าใช้
ใช้อะไรนะ
ใช้อะไรนะ ใช้อะไรนะ อ๋อนี่ไง ข้าใช้เมล็ดงาติดตัวแล้วข้าก็นอนอาบแดดปีกของข้าถึงได้สวยอย่างนี้ยังไงเล่าเห็นไหมเห็นไหม
นกแก้วหลงเชื่อคำรีบทำตามในทันที ชบาแดงสีสวยดีนำมาห่อตัวทันใด พันตัวจนแน่นหนา คลุกด้วยงาติดลงไป นอนนิ่งไม่เคลื่อนกายอาบแดดไงตลอดวัน
เราจะต้องสวยปีกเราจะต้องสวยมีเมล็ดงาเม็ดเมล็ดงาติดที่ปีกดีกว่า
เพื่อนสัตว์ต่างสงสัยนกแก้วอยู่ที่ไหนกัน เอ๊ะ ทำไมหายไปนานรีบช่วยกันออกตามหายูฮูอยู่ที่ไหนได้ยินไหมนกแก้วจ๋า ฉันอยู่ที่นี่จ้าเพื่อนรีบไปหาทันที
นี่นี่เจ้าไก่เจ้ากระต่าย เจ้าเต่าทองปีกเราเปลี่ยนสีหรือยัง
น่าจะเปลี่ยนแล้วนะ
เจ้าเต่าทองอ่ะใจดีดีบอกวิธี ให้ปีกเราอ่ะดูสวย
เราใจดีไหมล่ะ
เต่าทองหัวเราะขำ โธ่เชื่อคำโกหกฉัน ฮ่าฮ่าช่างน่าขัน ฉันจะบอกความจริงให้ ที่จริงฉันโกหก ตลกตลก หลอกง่ายง่าย เปลี่ยนปีกสีสดใส แค่ล้อเล่น สนุกดี
ฮ่าฮ่าฮ่าเพื่อนๆเชื่อคำโกหกของข้ามันตลกจริงๆเลย จริงๆแล้วปีกของข้าที่สวยอะค่ะเป็นเรื่องล้อเล่นนะเพื่อนๆ
เพื่อนสัตว์ไม่พอใจ ถามทำไมทำอย่างนี้ โกหกนั้นไม่ดี ดูสิดูเพื่อนตัวร้อน เหล่าสัตว์มีน้ำใจ พานกแก้วไปพักผ่อน บึ้งตึงชำเลืองค้อน แล้วเดินหนีเต่าทองไป
ดูสิเจ้าเต่าทองทำไมถึงทำกับเพื่อนอย่างนี้ เพื่อนอะตัวร้อน
เจ้าแต่ทองทำอย่างนี้ไม่ได้นะเนี่ยเป็นเด็กไม่ดีโกหกโกหกเจ้าแมลงตัวนี้ตีเลย โอ้ลูกแก้วไป
ไป
ไปหาหมอ
เราไปกันเถอะ
ไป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 
เพื่อนๆอย่าทิ้งข้าไปสิ
เต่าทองน้ำตาหยด หน้าสลดเพราะเสียใจ นกแก้วต้องจับไข้เพราะเชื่อคำของเต่าทอง แอบย่องตามหลังเพื่อน ทำหน้าเจื่อนชะเง้อมอง เห็นเพื่อนโอบประคอง ช่วยนกแก้วเป็นอย่างดี
ไปด้วยเข้าไปด้วย เข้าไปด้วยเพื่อนๆเข้าไปด้วย
เต่าทองสำนึกผิดที่คิดแกล้งเพื่อนอย่างนี้ มอบยอดหญ้าอร่อยดี พร้อมขอโทษเพื่อนจากใจ เหล่าสัตว์จึงยกโทษ เลิกคิดโกรธให้อภัย ไม่โกหกอีกต่อไป รักและเข้าใจกันดังเดิม
เจ้านกแก้วเจ้าหายหรือยัง
เราหายดีแล้ว
เจ้าเป็นยังไง
เราแข็งแรงดีมากเลย
ดีแล้วที่เจ้าหายดีนะ
เจ้านกแก้ว ข้าขอโทษ ต่อไปข้าจะไม่โกหกอีกแล้วนะเพื่อนๆเราสัญญา
ดีแล้ ว ดีแล้วที่เจ้าจะไม่โกหกอีก
ดีมากเลย น่ารักจังเลย เราจะเป็น
เราไปเป็นเพื่อนกัน
ตอนนี้จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปนะ
เป็นยังไงกันล่ะคะเด็กๆ สนุกไหมคะกับนิทานเรื่องเต่าทองจอมปด ถ้าเด็กๆได้ฟังนิทานแล้วชมนิทานเรื่องนี้ไปแล้ว เด็กๆชื่นชอบตัวละครในเรื่องเต่าทองพูดปดตัวไหนแล้ว ให้เด็กๆวาดภาพลงในกระดาษ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ครูต้อมนะคะ ขอลาเด็กๆทุกๆคนไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย